ขอบคุณสำหรับการติดตาม นิยายหม้อศักดิ์สิทธิ์กลืนสวรรค์ ขีดขีดขีด บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด การกลั่นกรองแก่นสารศักดิ์สิทธิ์ของพืชและต้นไม้ นิกายหลักทั้งสองมีบรรพบุรุษที่ทุกข์ทรมานจากภาวะพร่องพลังชีและโลหิต การบริโภคสารสกัดสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์จะช่วยยืดอายุขัยของพวกเขา แน่นอนว่าไม่มีนิกายหลักใดที่จะมองข้ามสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ เมื่อได้ยินว่านิกายไท่เหอกำลังประมูลแข่งขันกับพวกเขา ผู้นำตระกูลถังก็โกรธจัดสายตาของพวกเขามองไปยังเขตนิกายไท่หออย่างเย็นชา หกล้าน ถังซุนเสนอราคาอีกครั้งในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลถัง เขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงมาก ใกล้จะเป็นเซียนปฐพีครึ่งก้าวเข้าไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น พลังชีและโลหิตของเขากำลังหมดลงอย่างรุนแรง อายุขัยของเขามีจำกัด สารสกัดสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ขวดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเขา เจ็ดล้าน ฉีหยวนยังคงสงบนิ่งและประมูลต่อไป เมื่อเห็นเช่นนี้นิกายอื่นๆ จึงถอนตัวออกจากการแข่งขัน โดยเฉพาะนิกายและตระกูลระดับสูง แม้ว่าจะมีความกล้าหาญมากกว่าสิบเท่า พวกเขาก็ไม่กล้าแข่งขันกับนิกายระดับสูงเหล่านี้เพื่อชิงสมบัติ สำนักใหญ่ๆระมัดระวังอย่างยิ่งในการประมูล พวกเขาจำเป็นต้องรักษาทรัพยากรให้เพียงพอสำหรับซื้อแร่หายาก ดังนั้นโดยทั่วไปแล้ว พวกเขาจึงมักจะไม่ประมูลอะไรที่ด้อยกว่าสมบัติชั้นสูงสุด สิบล้าน ก่อนที่ถังซุนจะเสนอราคาเสียงหนึ่งก็ดังมาจากทางซ้าย เป็นเสียงของเซียนปฐพีผู้ทรงพลังกำลังพูดขึ้น สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องไปยังต้นเสียงนั้น จนกระทั่งพบผู้อาวุโสในชุดสีเทา สายตาของเขาจับจ้องไปที่แก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์ของพืชและต้นไม้ รัศมี แห่งความเสื่อมสลายแผ่ออกมาจากร่างของผู้อาวุโส เป็นหลักฐานบ่งชี้ถึงการสูญสิ้นพลังชีและโลหิตอย่างรุนแรง หากปราศจากความสามารถในการบริโภคสมบัติอย่างแก่นแท้แห่งชีวิต ภายในเวลาไม่กี่ร้อยปี ชีและโลหิตของเขาจะหมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง และแม้ว่าเขาจะรอดชีวิตเขาก็จะหลับไหลสนิท แม้ว่าขวดแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์นี้จะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีและโลหิตของเขาให้กลับมาสูงสุดได้ในทันที แต่มันสามารถช่วยชะลอการสูญสิ้นพลังชีและโลหิตของเขา ได้ตราบใดที่เขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ชีและโลหิตของเขาก็จะฟื้นฟูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังชีและโลหิตที่หมดลงจะทำให้การฝ่าฟันเป็นเรื่องยากยิ่ง เว้นแต่จะมีโอกาสพิเศษอย่างแท้จริงเกิดขึ้น ฉีหยวนไม่รีบร้อนยื่นข้อเสนอ แต่กลับเหลือบมองไปยังปรมาจารย์นิกายและบรรพบุรุษอีกหลายคน การแข่งขันกับนักบุญดินย่อมทำให้บรรพบุรุษนักบุญดินขุ่นเคือง ซึ่งเป็นข้อเสียเปรียบสำคัญของนิกายไท่หอ นิกายไท่เหอกำลังถูกโจมตีจากห้าฝ่ายหลัก การเปิดประมูลอันยอดเยี่ยมนี้ทำให้โบราณวัตถุที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนจำนวนมาก ปรากฏขึ้น ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับดินแดนสวรรค์ แม้ว่านักบุญดินเหล่านี้จะไม่ได้มีส่วนร่วมในความขัดแย้งในดินแดนสวรรค์ แต่การทำให้พวกเขาขุ่นเคือง อาจทำให้พวกเขาแปรพักตร์ไปนิกายอื่นได้อย่างง่ายดาย ดังนั้น นิกายหลักทุกนิกายจึงควรเข้าหานักบุญดินเหล่านี้ด้วยความระมัดระวัง สู้ มู่หงจางกล่าว เพียงคำเดียวด้วยขวดสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์นี้ หลิวอูเสียจะสามารถทะลวงสู่ระดับ แปด ของอนุหนักบุญ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังของเขาอย่างน่าทึ่ง คราวนี้เป้าหมายของสำนักไท่หอชัดเจนแล้ว นั่นคือการแสวงหาสมบัติใดๆ ก็ตามที่สามารถยกระดับการฝึกฝนของตนได้ โดยมุ่งหวังที่จะช่วยให้หลิวอูเซียนบรรลุระดับกึ่งเซียนก่อนที่การประมูลอันเจิดจรัสจะสิ้นสุดลง ศิษย์จากทุกสำนักใหญ่ต่างพยายามอย่างหนัก เพื่อบรรลุระดับเซียนปฐพี แต่หลิวอูเซียนก็ยังตามหลังอยู่มาก เพื่อที่จะตามทันเขาต้องประมูลสมบัติเพิ่มเติม เพื่อยกระดับการฝึกฝนและปิดช่องว่าง ผู้ที่อยู่ระดับบนสุดของลำดับเหตุการณ์จำเป็น ต้องใช้พลังทั้งหมดของกฎของแหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เพื่อก้าวสู่ระดับเซียนปฐพี สิ่งของอย่างแก่นพืช และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แข่งขันกัน พวกเขาเลือกที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ เพื่อซื้อแร่ธาตุหายาก สิบล้านห้าแสน คราวนี้ฉีหยวนขึ้นราคาเพียงห้าแสนเหรียญ ทดสอบท่าทีของเซียนปฐพี เจ้าโง่เง่า เจ้ากล้าดียังไงมาแข่งกับเซียนปฐพีเพื่อชิงสมบัติ เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากตระกูลถัง แม้ถังชุนจะอยากประมูลขวดแก่นสารศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้อย่างสุดหัวใจ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ เพราะการปรากฏตัวของนักบุญแห่งโลก ตระกูลถังไม่อยากขัดใจบรรพบุรุษนักบุญแห่งโลก ผู้อาวุโสในชุดคลุมสีเทาไม่คิดว่าจะมีใครกล้าแข่งขันกับเขา เพื่อแย่งชิงแก่นสารศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้ หรือว่าเขาเก็บตัวมานานจนโลกภายนอกลืมชื่อไปแล้ว ชายคนนั้น ชายคนนั้นดูเหมือนปู่ เหลียงชายผู้ทำลายล้างเมืองสามเมือง เพียงลำพังเมื่อแสนปีก่อน ทันใดนั้น เสียงอุทานก็ดังก้องมาจากที่ห่างไกล สมาชิกระดับสูงทุกคนของสำนักไท่เหอ ขมวดคิ้ว พวกเขาคงเคยได้ยินชื่อเหลียงเหล่ากุ้ยมาบ้างแล้ว แสนปีก่อน เหลียงเหล่ากุ้ยสังหารเมืองไปสามเมือง เพราะพูดจาใส่ร้ายเขา การเรียกเหลียงเหล่ากุ้ยว่าเป็นฆาตกรยังน้อยไป สำนักไท่หอต้องการอะไร พวกมันกล้าดียังไงมาปล้นเหลียงเหล่ากุ้ย พวกมันไม่กลัวการแก้แค้นหรือไง พวกมันคงไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวสักพักหรอก ผู้นำสำนักคนอื่นๆ พึมพำพลางมองสำนักไท่เหอด้วยความขบขัน สิบเอ็ดล้าน เหลียงเหล่ากุ้ยเสนอต่อไป เขาเก็บตัวเงียบมานานนับพันปีทรัพยากรก็มีจำกัด หากไม่ได้รับข่าวเกี่ยวกับแหล่งแร่หายาก พวกเขาคงไม่ออกมา ก่อนที่นักรบผู้ทรงพลังเหล่านี้จะล่าถอย พวกเขามักจะส่งสายลับออกไปนอกโลกเสมอ หากพบเห็นสิ่งใดที่สามารถเพิ่มพูนการฝึกฝน สายลับเหล่านี้จะแจ้งเตือนพวกเขาทันที แม้ว่า สิบเอ็ด ล้านจะไม่ใช่ขีดจำกัดของเหลียงเหล่ากุ้ย แต่เขาก็ยังต้องจัดสรรทรัพยากรบางส่วนเพื่อซื้อแร่หายาก หากเขาใช้เงินทั้งหมดไปกับการซื้อหญ้าและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จะพลาดโอกาสได้แร่ล้ำค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าแสน ฉีหยวนออกคำสั่งอีกครั้ง เมื่อฉีหยวนพูดจบฝูงชนก็โห่ร้องด้วยความปลาบปลื้มในความกล้าหาญของสำนักไท่หอ สำนักไท่เหอกำลังต่อต้านผู้อาวุโสเหลียงอย่างเปิดเผย ผู้อาวุโสเหลียงจะไม่ปล่อยให้พวกเขาหลุดมือไปหลังการประมูล เหล่าผู้ที่ต่อต้านสำนักไท่หอต่างพากันเยาะเย้ยความโชคร้ายของตน กระหายที่จะปะทะกันระหว่างสำนักไท่หอและเหลียงผีเฒ่าเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ บางทีชะตากรรมของเหลียงผีเฒ่าอาจทำให้สำนักอื่นๆถอนตัวออกไป เหลือเพียงเสียงตะโกนของชีหยวนที่ดังก้องไปทั่วฝูงชน หนึ่งหมื่นห้าแสน เสนอราคาแรก เมื่อเห็นว่าไม่มีใครเสนอราคาหลัวซื่อจิน จึงยกค้อนขึ้นหลังจากเสนอราคาไปสามครั้ง ขวดสมุนไพรก็ตกเป็นของสำนักไท่หอ สีหน้าของเหลียงผีเฒ่าหม่นหมอง แม้ว่าจะมีสมบัติที่สามารถเพิ่มพลังชีพและแก่นโลหิตได้ แต่พวกมันกลับมีราคาแพงกว่า และด้วยกำลังทรัพย์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน การซื้อหาคงเป็นเรื่องยาก ข้างๆเขานั้นมีเหล่าเซียนปฐพีผู้ทรงอำนาจจำนวนหนึ่งนั่งอยู่ สถานการณ์คล้ายคลึงกัน กำลังทุกข์ทรมานจากพลังชีและโลหิตที่พร่องลง และกำลังต้องการพลังชีและสมบัติเพิ่มโลหิตอย่างเร่งด่วน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าแสน บาท ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าแสน บาท ครั้งที่สาม ตกลง การเสนอราคาครั้งที่สามเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในที่สุดไท่หอเหมินก็ซื้อขวดสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าแสน บาท ทันทีที่ค้อนกระทบพื้นก็มีเสียงแตกดังขึ้นที่ด้านหน้าห้องประมูล หลัวซื่อจินก็โยนสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ลงไปในรอยแตก ทันใดนั้นพื้นที่เบื้องหน้าฉีหยวนก็แตกออก แก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้ก็ตกลงมาตรงหน้าเขา โดยอัตโนมัติ ฉีหยวนได้เตรียมผลึกศักดิ์สิทธิ์ลึกลับไว้ สิบห้า ล้านชิ้น แล้วโยนลงไปในรอยแยก ก่อนถึงแต่ละพื้นที่จะมีสถานีเทเลพอร์ตขนาดเล็กตั้งอยู่ ทำให้สามารถส่งสมบัติได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปกลับ ฉีหยวนยื่นแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้ให้กับปรมาจารย์นิกาย กลับไปยังที่นั่งและแข่งขันชิงสิ่งของชิ้นต่อไป ต่อไป รีบกลืนมันซะ มู่หงจางยื่นแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้ให้หลิวอูเสีย ทำให้เขาสามารถนั่งฝึกฝนได้อย่างสะดวกสบาย บรรพบุรุษเคอหลงสร้างกำแพงกั้นทันที ทำให้เขาแยกตัวออกจากโลกภายนอก แม้ว่าการฝ่าวงล้อมของหลิวอูเสียจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย แต่มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ตกลง หลิวอูเสียรับแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้โดยไม่เสแสร้ง เทเข้าปากโดยตรงแก่นสารพืชอันน่าสะพรึงกลัวไหลลงคอ ซึมซาบเข้าสู่แขนขาและกระดูก เส้นเลือดทุกเส้นกล้ามเนื้อทุกมัด และเนื้อทุกส่วนในร่างกายราวกับหนอนที่หิวโหย ต่างดูดซับแก่นสารศักดิ์สิทธิ์แห่งพืชและต้นไม้อย่างบ้าคลั่ง แก่นสารสมุนไพรช่างวิเศษเหลือเกิน ในแง่ของพลังชีวิตมันสูงกว่าพลังชีวิตที่สลายไปจากต้นไม้แห่งชีวิตเสียอีก หลิวอูเสียคิดในใจ นอกจากแก่นสารชีวิตแล้ว แก่นสารสมุนไพรที่สำคัญที่สุดก็คือ แก่นสารพืช ซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ฝึกฝนยกระดับขอบเขตของตนเองได้ ด้วยราคา สิบเอ็ดจุดห้า ล้าน มันสามารถยกระดับการฝึกฝนได้หนึ่งระดับ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ฝึกฝนระดับเซียนย่อย โดยปกติแล้วราคาของแก่นสารสมุนไพรขวดนี้จะยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ด้วยการปรากฏตัวของเหลียงผีเฒ่า สำนักอื่นๆ จึงลังเลที่จะประมูลสุดท้าย สำนักไท่หอก็ยอมตกลงราคา สำหรับสำนักไท่หอแล้วถือว่าคุ้มค่าจริงๆ แต่สำหรับนิกายอื่นๆ สำนักไท่เหอกลับเผลอไปล่วงเกินนักบุญปฐพีผู้ทรงพลัง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ไร้ค่าโดยสิ้นเชิง คุ้มค่าหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน แต่หากสำนักไท่หอเห็นว่าคุ้มค่า ก็คุ้มค่าศาสตร์กลืนสวรรค์ของไท่วงเริ่มทำงาน แก่นแท้สวรรค์อันน่าสะพรึง กลัวก็หลั่งไหลลงมาจากทุกทิศทุกทาง นิกายใหญ่ที่กำลังแย่งชิงสมบัติชิ้นต่อไป ต่างหันมามองสำนักไท่หออย่างรวดเร็ว แม้เสียงทะลวงทะลวงของหลิวอูซีจะถูกกลบด้วยกำแพงกั้น แต่ความเร็วในการดูดซับแก่นแท้แห่งสวรรค์และปฐพีของเขานั้นไม่อาจปิดกั้นได้หลิวอูซีกำลังกลั่นแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์ของพืชและต้นไม้ ศิษย์จากนิกายใหญ่ต่างอุทานด้วยความประหลาดใจ ในเวลาเพียงไม่กี่ปีหลิวอูซีก็ได้เลื่อนขั้นจากระดับเหอเต้าขึ้นสู่ระดับเซียนชั้นสูง ความเร็วในการทะลวงทะลวงนี้มีเพียงผู้ฝึกฝนระดับสูงของนิกายใหญ่เท่านั้นที่เทียบเคียงได้ อัตราการดูดซับแก่นแท้แห่งสวรรค์และปฐพีช่างน่าสะพรึงกลัว แม้แต่ผู้ฝึกตนกึ่งเซียนก็เทียบไม่ได้ ผู้ฝึกตนหลายคนที่อยู่ที่นั่นเคยได้ยินแต่ชื่อของหลิวอูเสียมาก่อน และตอนนี้พวกเขาเชื่อมั่นว่าชื่อเสียงของเขาสมควรได้รับอย่างแท้จริง เหล่าศิษย์ของตระกูลถังและตระกูลจักรพรรดิราตรีต่างเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณนักสู้ กระตือรือร้นที่จะต่อสู้กับหลิวอูเสียณที่นั่นณที่แห่ง นี้ณที่แห่งนี้คือหอประมูลเจิดจรัส ซึ่งเป็นสถานที่ห้ามการต่อสู้พวกเขาต้องรอจนกว่าการประมูลจะจบลง ถังจินหลินหยิบเหรียญสีดำออกมาอย่างเงียบๆ แล้วฉีดกระแสพลังเข้าไปราวกับจะแจ้งอะไรบางอย่างให้ใครบางคนทราบ จักรวรรดิราตรีตระกูลหยาน ตระกูลกง และตระกูลฟูต่างก็ทำตาม เหล่าขุนนางระดับสูงเหล่านี้กำลังปรึกษาหารือกันอย่างลับๆ พวกเขาได้คาดเดาเจตนาของสำนักไท่หอไว้แล้ว นั่นคือการใช้หอประมูลเจิดจรัสเพื่อยกระดับการฝึกฝนของหลิวอูเสียไปสู่ระดับกึ่งเซียน สำนักไท่หอไม่ได้แข่งขันกันประมูลสิ่งของที่จะนำมาประมูลอีก สองสาม ชิ้น ไม่ใช่เพราะสมบัติด้อยคุณภาพ แต่เพราะขาดคุณค่าในทางปฏิบัติ การเกิดขึ้นของทรัพยากรแร่หายากทำให้สำนักใหญ่ๆให้ความสำคัญกับการปฏิบัติมากขึ้น แม้ว่าสมบัติจะมีค่า แต่หากไม่รีบคว้าไว้ พวกเขาก็จะปล่อยมันไป ส่งผลให้มีสิ่งของหลายชิ้นที่ขายไม่ออก รัศมีของหลิวอูซีแข็งแกร่งขึ้น ผู้อาวุโสทั้งสี่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆต่างมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง พวกเจ้าสังเกตเห็นหรือไม่ พลังวิญญาณของหลิวอูซีเหนือกว่าพวกเรา หรือวิญญาณของเขาจะเหนือกว่าระดับเซียนปฐพีแล้ว หลิงลั่วเฉินอุทานด้วยความตกใจ นอกจากเย่เทียนหาวแล้ว แม้แต่ลุงของเขาก็ยังไม่รู้ถึงการฝึกฝนพลังวิญญาณของบรรพบุรุษเสวียนจีที่หลิวอูซีลั่นกรอง พลังวิญญาณเพียงหนึ่งในสิบของเซียนปฐพีก็เพียงพอที่จะบดขยี้เซียนปฐพีได้ เด็กคนนี้มีความลับมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย หวังว่าเขาจะโตเร็วๆนี้นะ ผู้อาวุโสเคอหลงพูดพร้อมกับถอนหายใจ บทที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด ซับเส้นระดับ แปด ปูหลี่ปูหยูและคนอื่นๆที่กำลังฝึกฝนอย่างสันโดษอยู่ภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์รกร้าง ลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆแก่น ชีวิตจำนวนมหาศาลไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาหลิวอูเซียเท่านั้น แต่ตัวพวกเขาเองก็ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลเช่น กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสมาชิกตระกูลฉีอยู่ยี่สิบคนที่ได้มาในภายหลัง เนื่องจากขาดอาหารเป็นเวลานานพลังชีและเลือดภายในจึงหมดลงแก่นชีวิตจากแก่นศักดิ์สิทธิ์ของพืชและต้นไม้กำลังพัฒนาร่างกายของพวกเขา แก่นชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ข้ารู้สึกเหมือนกำลังจะทะลวงผ่านพ้นไป สมาชิกกึ่งเซียนระดับสูงหลายคนของตระกูลฉีหยูดูดซับแก่นพลังชีแห่งความโกลาหลบางส่วนทำให้โลกภายในของพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว บัดนี้ เมื่อได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยแก่นชีวิต พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งปฐพีแล้ว ตระกูล ฉีหยูไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยกฎแห่งสวรรค์และปฐพี ยิ่งโลกภายในของพวกเขาขยายใหญ่ขึ้น ระดับการฝึกฝนของพวกเขาก็ยิ่งสูงขึ้น และยิ่งการฝึกฝนของพวกเขาก้าวหน้ามากเท่าใด จำนวนผลึกต้นกำเนิดพลังชีที่พวกเขาต้องการก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ผู่หลัวได้ใช้ทรัพยากรทั้งหมดของตระกูลฉีหยูเพื่อฝึกฝนผู่หลี่และผู่หยู ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นการเสียสละผลประโยชน์ของทั้งตระกูลฉีหยูเพื่อฝึกฝนสมาชิกชั้นยอด ห้าสิบสี่ คน หลิวอูเสียหลงอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่รู้อะไรเลย ร่างกายของเขาเปี่ยมล้นด้วยพลังชีและโลหิต กระแสพลังพุ่งขึ้นสู่สวงสวรรค์ เคอหลงชิงอี้เซียนหมิงซิงเหิง และหลิงหลัวเฉิน ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆรู้สึกถึงความรู้สึกที่รุนแรงที่สุด มีชีวิตอยู่มานับไม่ถ้วน พลังชีและโลหิตของพวกเขาก็หมดไปนานแล้ว แม้จะไม่รุนแรงเท่าเหลียงเหล่ากุ้ย แต่ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมาก นักแก่นชีวิตที่แผ่ออกมาจากร่างของหลิวอูเสีย ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดแพร่ซึมเข้าสู่ร่างกายซ่อมแซมเนื้อที่เหี่ยวแห้งของพวกเขา ทั้งสี่สบตากันดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึงพวกเขา หลับตาลงทันทีดูดซับแก่นชีวิตอิสระจากสวรรค์และโลกเพื่อเติมเต็มร่างกายที่เสื่อมโทรมของตนเอง ขณะที่แก่นชีวิตหลั่งไหลออกมาจากร่างของหลิวอูเสียมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้อาวุโสทั้งสี่ก็เปล่งประกายแสง รัศมีของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ถึงขั้นใหม่ แต่พลังชีและโลหิตของพวกเขาก็พุ่งพล่าน ภาพที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ ดึงดูดความสนใจของสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆ ของนิกายไท่หอ รวมถึงผู้ที่อยู่ในหน่วยอื่นๆ ทุกคนมองเคอหลง และอีกสามคนด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้อย่างไรกัน มันเป็นแค่ขวดแก่นพืช และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มันจะปล่อยแก่นชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวออกมาได้อย่างไร ซึ่งสามารถส่งต่อไปยังเซียนปฐพีผู้ทรงพลังได้ บรรพบุรุษเซียนปฐพีหลายคนในตระกูลถังมีสีหน้าหม่นหมอง ไม่ใช่แค่เซียนผีเหลียงผู้เดียวที่สูญเสียพลังชีและโลหิต บรรพบุรุษเซียนปฐพีทุกคนที่อยู่ในที่นั้น ล้วนเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชีวิตอยู่มานานหลายแสนปี แต่ละคนล้วนทุกข์ทรมานจากพลังชีและการเสียเลือด ห้า ความเสื่อมสลายของธรรมชาติและมนุษย์ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากการเกิด แก่เจ็บตายได้ บรรพบุรุษทั้งสี่เคอหลงไม่ได้จงใจดูดซับแก่นแท้แห่งชีวิต ราวกับเป็นวิธีการฟื้นคืน หลิวอูซีสังเกตเห็นมานานแล้วว่า แม้บรรพบุรุษทั้งสี่จะทุกข์ทรมานจากพลังชีและการเสียเลือด สิ่งเดียวที่เขาขาดมากที่สุดคือแก่นแท้แห่งชีวิต ตราบใดที่พวกเขายังมีลมหายใจแก่นแท้แห่งชีวิต ก็สามารถยืดอายุขัยของพวกเขาได้ แก่นแท้แห่ง ชีวิตที่มีอยู่ในแก่นแท้แห่งพืช และต้นไม้นั้นมีขนาดเล็กอย่างน่าเวทนา แทบจะไม่พอเพียงที่จะเพิ่มพลังชีและเลือดของคนคนเดียวไม่ใช่แก่นแท้แห่งชีวิต ที่เพิ่มพูนการฝึกฝนของหลิว อู่ซี แต่เป็นแก่นแท้ของพืช หลิวอู่ซีใช้แก่นแท้แห่งพืช และต้นไม้นี้เพื่อเสริมการฝึกฝนของตนเอง ดึงแก่นแท้แห่งชีวิตจำนวนมหาศาลจากอีกมิติหนึ่งมาหล่อเลี้ยงบรรพบุรุษทั้งสี่ บรรพบุรุษหลายท่านยอมสละการดูดซับแก่นสารศักดิ์สิทธิ์จากพืชและต้นไม้เพื่อพัฒนาตนเอง หลิวอูเซียนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ระดมแก่นสารชีวิตจำนวนมหาศาลเพื่อยืดอายุขัยและเติมพลังชีและโลหิต บรรพบุรุษทั้งสี่รู้ดีว่าหลิวอูเซียนจงใจทำสิ่งใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหลียงผีเฒ่ามองหลิวอูเซียนด้วยแววตาที่เหมือนจะกลืนกินเขา ใครๆก็เห็นเบาะแสหลิวอูเซียนมีแก่นสารชีวิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด เขาเป็นยาอายุวัฒนะที่เดินได้การควบคุมหลิวอูเซียนสามารถยืดอายุขัยของพวกเขาได้อย่างไม่มีกำหนด บรรพบุรุษเซียนปฐพีหลายคนมองหลิวอูเซียนด้วยสายตาแปลก ประหลาดผิวพรรณของบรรพบุรุษทั้งสี่เปล่งประกาย พลังชีและโลหิตพลุ่งพล่านแต่ละคนดูอ่อนกว่าวัยไปหลายสิบปี ในวัยเยาว์ชิงอี้เซียนเป็นที่รู้จักในฐานะนางฟ้า ผู้มีความงามอันน่าทึ่งด้วยพลังชีและโลหิตที่พร่องลง แก้มต่อผิวกายดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ ชัดหล่อนจึงเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เคร่งขรึมและชราภาพด้วยพลังชีและโลหิตที่เต็มเปี่ยมเซียนชิงอี้ผู้เป็นอมตะบัดนี้กลับดูราวกับนางฟ้าที่มีรัศมีอันบริสุทธิ์แม้จะไม่น่าประทับใจเท่าเมื่อครั้งเยาว์วัย แต่นางก็แตกต่างจากเมื่อครู่อย่างสิ้นเชิงพวกเราทั้งสี่คนได้รับอะไรบางอย่างจากเด็กคนนี้เมื่อเขาประสบความสำเร็จเราต้องขอบคุณเขาอย่างสุดซึ้งผู้อาวุโสเคอหลงกล่าวอย่างเอ็นดูพลางมองไปที่หลิวอูเสียกระดูกเก่าๆของพวกเขาพร้อมฝังได้ทุกเมื่อแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าหลิวอูเสียจะสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาได้มากขนาดนี้ การประมูลดำเนินไปอย่างเชื่องช้าทุกคนต่างมุ่งความสนใจไปที่หลิวอูเสียส่งผลให้ไม่มีการเสนอราคาใดๆเกิดขึ้นหลายครั้ง ด้วยความสิ้นหวังหลัวซื่อจินจึงชะลอการเสนอราคาลงพยายามเสนอราคาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แก่นชีวิตที่สามารถหล่อเลี้ยงนักบุญแห่งโลกนั้นหาได้ยากยิ่งแม้แต่หลัวซื่อจินเองไม่ต้องพูดถึงของโบราณจากนิกายหลักๆก็ยังรู้สึกถึงความปรารถนาบนใบหน้าใครจะอยากตายในเมื่อพวกเขายังมีชีวิตอยู่ พวกเขาใช้เวลาหลายปีอย่างสันโดษประการแรกเพื่อสกัดกั้นการหมดสิ้นของพลังชีและโลหิตและประการที่สองเพื่อหวังจะบรรลุถึงขั้นบรรลุถึงระดับที่สูงขึ้นราวกับมีชีวิตอยู่มาหลายแสนปี หากพวกเขาอยู่อย่างสันโดษหรืออยู่บนเส้นทางสู่ความสันโดษชีวิตจะมีความหมายอะไร การแสวงหาความเป็นอมตะนั้นไม่ผิดแต่บนเส้นทางนั้นใครบ้างจะไม่อยากทิ้งความประทับใจอันยาวนาน หลิวอู่ซีไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจของเขาจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ดึงดูดความสนใจของนักบุญแห่งโลกเกือบร้อยคนเมื่อ การประมูลสิ้นสุดลงนักบุญแห่งโลกเหล่านี้จะตามหาเขาอย่างไม่ต้องสงสัยแสวงหาแก่นชีวิตของเขาครึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาสั่นคลอนกำแพงกั้น โดยปกติแล้วบ้านประมูลอันยอดเยี่ยมจะใช้เวลาสิบวันถึงครึ่งเดือน ดังนั้นการดำเนินกิจกรรมจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้าทำให้ทุกคนมีเวลาพักผ่อนและสังสรรค์กันแก่นแท้ สวรรค์และปฐพีอันไร้ที่สิ้นสุดแปรสภาพเป็นของเหลวบริสุทธิ์ไหลลงสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ รกร้างสมาชิกผู้ทรงอำนาจหลายคนของตระกูลฉีหยูหลบซ่อนตัวอยู่อย่างสันโดษได้ใช้แก่นแท้แห่งชีวิตและต้นกำเนิดชีปฐมบทเพื่อฝ่าด่านสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งปฐพีสำเร็จเปิดโลกภายในร่างกายของพวกเขา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวของการฝ่าด่านของตระกูลฉีหยู โลกภายในหรือที่รู้จักกันในชื่อโลกภายใน แตกต่างจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่รกร้างของหลิวอู่เสียโลกภายในของตระกูลฉีหยูเปรียบเสมือนจักรวาลที่ ว่างเปล่าว่างเปล่าปราศจากพลังวิญญาณชีวิตหรือดาวเคราะห์แต่กลับส่งพลังให้กับตระกูลฉีหยูอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงเป็นที่รู้จักในฐานะเผ่าพันธุ์นักสู้ตระกูลฉีหะ ยูไม่เพียงแต่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายแต่พรสวรรค์การต่อสู้ของพวกเขายังเทียบเคียงได้กับตระกูลมืดเท่านั้น หลิวอู่ซีมอบแหล่งพลังปราณแห่งความโกลาหลอันยอดเยี่ยมให้แก่พวกเขาอย่างเอื้อเฟื้อทุกวันทำให้การฝ่าฟันอุปสรรคเป็นเรื่องยาก นอกจากการฝึกฝนประจำวันแล้ว สมาชิกตระกูลฉีหยู ยี่สิบ คนที่เขาเพิ่งซื้อมายังสละเวลาอธิบายโลกภายนอกให้ปูหลี่และคนอื่นๆฟังอีกด้วย หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดเขาก็สามารถรักษาอาณาจักรของตนให้มั่นคงได้ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นเห็นบรรพบุรุษทั้งสี่และอาจารย์ลุงจ้องมองเขาอย่างตั้งใจ แต่ละคนมองเขาราวกับเป็นอสูรกาย หนุ่มน้อยพวกเราผู้เฒ่าสี่คนจะจดจำพระคุณนี้ไว้ในวันนี้ จงทำเลยตราบใดที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้า ผู้อาวุโสเคอหลงกล่าวอย่างจริงจัง หลังจากดูดซับแก่นชีวิตไปจำนวนมาก ทั้งสี่คนก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าอาณาจักรของตนกำลังเคลื่อนไหว หลังจากกลับไปอยู่อย่างสันโดษระยะหนึ่ง พวกเขาจะสามารถไปถึงอาณาจักรใหม่ได้ นี่เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา ด้วยสภาพร่างกายในปัจจุบัน พวกเขาอาจไม่สามารถก้าวไปสู่อาณาจักรถัดไปได้ แม้ว่าจะมีเวลาอีกหลายหมื่นปีก็ตาม การที่หลิวอูเสียถ่ายทอดแก่นชีวิตให้พวกเขาเพียงอย่างเดียว ก็ทำให้สภาพภายในของพวกเขาดีขึ้น นับเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายท่านสุภาพเกินไป ข้าควรทำเพียงเท่านี้ หลิวอูเสียรู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร แต่เขายิ้มอย่างไร้เดียงสาไม่ได้ใส่ใจ การประมูลดำเนินต่อไปทุกคนหันไปมองที่แท่นกลางสิ่งของที่นำมาประมูลเป็นยาเม็ด แต่ยาเม็ดนี้กลับแข็งแกร่งและทรงพลังอย่างยิ่ง ทำให้คนทั่วไปกลั่นได้ยาก ท่านลุงข้าเพิ่งผ่านขั้นนี้มาดังนั้นข้าจึงไม่ต้องการสมบัติที่จะยกระดับอาณาจักรของข้าในตอนนี้หลิวอูซีกล่าวอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นลุงของเขากำลังจะลงมือ เขาเพิ่งบรรลุขั้นแปดของระดับเซียนรองและต้องการเวลาพักฟื้น นอกจากนี้ยาอายุวัฒนะนี้ยังไม่เหมาะกับเขาจึงไม่จำเป็นต้องแข่งขัน เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวอูซีมู่หงจางก็นิ่งเงียบในที่สุดตระกูลถังก็ซื้อยาอายุวัฒนะนี้มาในราคาสิบสามล้าน บุตรชายทั้งเจ็ดของตระกูลถังส่วนใหญ่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของหลิวอูซีเหลือเพียงบุตรชายคนที่ห้าและหกที่มีพรสวรรค์ปานกลางถังจินหลินต้องการยาอายุวัฒนะนี้อย่างมากเพื่อพัฒนาพลังฝึกฝนของพวกเขา สิ่งของชิ้นต่อไปเรียกว่าหยกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์มันเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสำหรับการหลอมสิ่งประดิษฐ์เซียนปฐพีครึ่งขั้นหากโชคดีเจ้าก็สามารถหลอมสิ่งประดิษฐ์เซียนปฐพีได้ราคาเริ่มต้นคือห้า ล้านคริสตัลศักดิ์สิทธิ์หยกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์ขนาดเท่าชามถูกวางไว้ตรงหน้าหลัวซื่อจินเปล่งรัศมีแห่งการสร้างสรรค์อันน่าอัศจรรย์มันเป็นวัตถุดิบอันล้ำค่ายิ่งยวดในการตีอาวุธ ผลึกศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องฟ้าสีแดงเป็นส่วนผสมสำคัญในการตีอาวุธระดับเซียนปฐพีครึ่งขั้นการตีอาวุธเวทมนต์ระดับเซียนปฐพีจำเป็นต้องเพิ่มหยกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์เข้าไปด้วย เมื่อได้ยินชื่อหยกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์ นิกายหลักๆ ก็ต่างตื่นเต้นขึ้นมาทันทีนิกายชั้นสูงทั้งสิบนิกายนั้น ไม่ขาดแคลน สิ่งประดิษฐ์กึ่งเซียนทั่วไป สิ่งที่ขาดคือ สิ่งประดิษฐ์ระดับเซียนปฐพี อาวุธเวทมนต์เช่นนี้ ต้องกลั่นโดยบรรพบุรุษเซียนปฐพีเท่านั้น เจ็ดล้าน เหลียงเล่ากุ้ยที่เงียบงันเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เขารวบรวมวัตถุดิบไว้มากมาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตั้งใจจะตีอาวุธเซียนปฐพีที่แท้จริงด้วยตัวเอง เขายังขาดวัตถุดิบอยู่บ้าง แต่ด้วยหยกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสร้างสรรค์ เขาก็สามารถเริ่มต้นกระบวนการนี้ได้ ในบรรดาบรรพบุรุษทั้งสี่ของสำนักไท่หอ มีเพียงชิงอี้เซียนเท่านั้นที่มีอาวุธวิเศษระดับเซียนปฐพี ส่วนคนอื่นๆไม่มีเลย จินตนาการได้ง่ายว่าการที่แดนสวรรค์จะหลอมอาวุธวิเศษระดับเซียนปฐพีนั้นยากเย็นเพียงใด แปด ล้าน ก่อนที่สำนักมหาอำนาจทั้งสิบจะเริ่มประมูล ก็มีเสียงประมูลดังขึ้นจากพื้นที่ของผู้ฝึกฝนอิสระอีกฝั่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีบุคคลผู้ทรงพลังมากกว่าหนึ่งคนกำลังมุ่งเป้าไปที่การหลอมสิ่งประดิษฐ์เซียนปฐพี การครอบครองสิ่งประดิษฐ์เซียนปฐพีหมายถึง พลังต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า หากไม่ได้รับพรจากอาวุธวิเศษ ผู้ฝึกฝนระดับเดียวกัน จะมีโอกาสชนะน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระดับของพวกเขาอาวุธวิเศษจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สิบ ล้าน ชีหยวนกล่าวอีกครั้ง บัดนี้ผู้นำสำนักได้ส่งข้อความถึงเขาว่า ปรมาจารย์เคอหลงก็จะหลอมสิ่งประดิษฐ์เซียนปฐพีเช่นกัน และงานใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว เมื่อได้ยินข้อเสนอของสำนักไท่หอ สายตานับไม่ถ้วนก็หันมามองพวกเขา จ้องมองราวกับเป็นคนโง่เขลา สำนักไท่หอเสียสติไปแล้วหรือ แค่ทำให้เหลียงผู้เฒ่าคนหนึ่ง ขุ่นเคืองยังไม่พอ พวกเขายังทำให้บรรพบุรุษผู้เป็นเซียนปฐพีหลายคนขุ่นเคืองอีกต่างหาก พวกเขาไม่กลัวการตอบโต้จากเซียนปฐพีผู้ทรงพลังเหล่านี้หรือ ผู้นำสำนักหลายคนต่างงุนงง พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสำนักไท่หอถึงทำเช่นนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของสำนักไท่หอในปัจจุบัน อนาคตของพวกเขาคงยากลำบากอย่างแน่นอน ขีดขีดขีด นิยายหม้อศักดิ์สิทธิ์กลืนสวรรค์ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ